วันนี้ครูพัฒมาเที่ยวนะคะ ที่ ปรานบุรีค่ะ แล้วที่พักอันเนี้ยครูพัฒชอบมากเลย เพราะมันน่ารักมาก ดูสิมีสวนเนาะ มีต้นไม้สวยๆ ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ มีห้องนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะคะว่าห้องพักอ่ะมันน่ารักยังไง แล้วแบบครูเห็นแล้วครูอยากซื้อมาก ดูสิมีสวนแบบน่ารักน่ารัก มีห้องพัก มีชั้นบนด้วย มาดูห้องนอนกัน ห้องแรก เห็นไหม น่ารักอ่ะ นี่ ถ้ามาเป็นครอบครัวนะจะดีมากเลย พ่อแม่ลูกเด็กๆนะคะ เพราะว่าจะมีแยกส่วนสำหรับตรงนี้เป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีสระน้ำด้วย ที่ขนาดกำลังดี ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะ นี่นะ เป็นห้องน้ำนะคะ มีเป็ดน้อยด้วยให้เล่นน่ะ ดอกไม้สวยๆ มีต้นฝรั่ง มะม่วง มีฝรั่งด้วยแหละ นี่ มีปิ้งย่างด้วยนะ ตรงนี้ ใครชอบปิ้งย่างปลาเผา นี่ แล้วก็ มีห้องครัว ดอกไม้สวยๆ ทุกปัดชอบนะที่จะต้องมาดูกันนะ เขาก็จะมีแก้วมีอะไรให้เราเยอะแยะ เนาะ มีแก้ว ไวน์มี กาแฟ มีแก้วชา มีตู้เย็นนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี ห้องฟิต มีน้ำให้เราแบบเยอะเลยนะคะ มีไข่ให้เราด้วย เนาะ หม้อหุงข้าวเตาอบ ไมโครเวฟ ถ้วยชามเยอะแยะ อุปกรณ์ครัว กระทงกระทะ นี่เครื่องปรุงก็มีให้เรา นะคะ มีแตงโมให้หนึ่งลูกแต่นี่คุณพัดซื้อมานะคะ ทีนี้ ไปดูข้างในสิ ว่ามีอะไร ดูสิ ห้องกว้างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้คือชั้นล่างเนาะ ก็จะมีห้องน้ำ อันนี้เป็นที่อาบน้ำซึ่งแยกส่วนกันนะนี่น่ารักมาก อันนี้สำหรับอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ ในห้องน้ำดีมาก ตรงนี้ก็อาบน้ำได้นะคะสำหรับสองคน ใครอยากอาบน้ำแบบ พร้อมกัน เฮ้ยมีเครื่องซักผ้าให้ด้วย เอาล่ะเราจะพาขึ้นข้างบนนะ อันนี้เป็นข้างนอกวิวด้านบนนะ ภูเขา มีวัว <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ ตรงเนี้ย สวยปะ โอเค โอเค นี่คือชั้นสอง หน้าต่างเขาแบบน่ารักอ่ะ ดูดิ ว้าว เปิด ดูวิว ข้างหน้านอกชานลมพัดเย็นมากเลย นี่ วิว ดูตรงนู้น เท่าไหร่ What is เท่าไหร่ What do you mean? ฮะ รอบเลยนะ ทิวแบบพาโนรามานะจ๊ะ มองได้แบบ สวยๆ สวยงาม